อ๋อตัดไม่ได้ใช่ไหม
เขาก็ไม่ได้
เออ ลงเออลุยสวนไม่ได้ฝนมันตกค่ะรถตัดอ้อยตัดไม่อ้อยไม่ได้ค่ะ
ใกล้เขาก็ไม่ได้
บอสเยอะแยะเลย ดูรถอ้อยผ่านหน้าบ้านเพียบเลยค่ะพี่น้อง
รถบรรทุกอ้อย รถตัดได้
เนี่ยรถบรรทุกอ้อยผ่านหน้าบ้านเพียบไปหมดค่ะช่วงนี้หน้าอ้อยค่ะ นี่ค่ะหน้าบ้านยายไหมค่ะ
ไอ้รถตัดอีกคันนึงอ่ะ
เออเออโอ้คันใหญ่จังเลยเนาะ นี่ค่ะ รถตัดผ่านหน้าบ้าน ตัดอ้อยฝนมันตก อ๋อฝนมันตกเขาไปใส่น่ะ
กลับบ้านเขาก็ตัด
เออเต็มไปหมดค่ะผ่านหน้าบ้านยายไหมเนี่ยค่ะ
เอาลงมาถึงค่ะ
ยายไหมถ่ายให้ดูรถตัดอ้อยหน้าบ้านยายไหมค่ะเพื่อนๆลง YouTube ให้ดูค่ะ ฝนตก ทั้งวันเลยค่ะเพื่อนๆค่ะมาอีกแล้วค่ะ
รถเติมน้ำมันเขา เติมน้ำมันรถตัดอ้อย
อันนี้รถเติมน้ำมันรถตัดอ้อยเหรอ อืม เพิ่งเคยเห็นเพราะว่าไม่เคยเห็นเลยไม่ได้เห็นนานเลย ยายไหมนั่งกินข้าวอยู่รถตัดอ้อยผ่านเต็มไปหมด นี่ ยายไหมนั่งกินข้าวอยู่หน้าบ้านนั่งเบิ่งรถตัดอ้อยค่ะพี่น้องค่ะอ่าฝนมันตกหลายทั้งมื้อทั้งวันเขาตัดอ้อยบ่ได้รถตัดอ้อยต้องกลับค่ะกลับบ้านก่อนแล้วก็ค่อยมาตัดใหม่ ค่ะเต็มไปหมดค่ะพี่น้อง
เขาบอกให้เที่ยงจะขึ้นที่ของแล้ว
แพนมาแพนมา
คือของรถหนึ่งหาบาทไม่ใช่
คัน เอาคันนู้น
นี่มาว่าเป็นกินไปให้กัน ตัดอ้อยเพื่อน
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กับยายไหมแน่ด้วยค่ะเด้อยายไหมพานั่งเบิ่งรถตัดอ้อยครับยายไหมขอโตไปก่อนมื้อเนี่ยค่ะพี่น้อง